บ้านพร้อมสวนทุเรียนนะครับโฉนด สาม ไร่ สาม งาน ขายยกแปลง สามจุดแปด ล้านบาท ฟรีค่าโอนนะครับ พิกัดทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่ จันทบุรีนะครับ เอกสารโฉนดครับท่านผู้ชมครับ ทุเรียนหมอนทอง เจ็ด ปี บ้านพร้อมอยู่หนึ่งหลังนะครับ ทาสีรีโนเวทนิดหน่อยนะครับ สวยเลยนะครับ ดูทรงดูอะไรแล้วใช้ได้ครับ ทุเรียนสวยนะครับ ดูต้นสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ อ่า เจ็ดปีนะครับ ทุเรียนนะครับ สามไร่สามงานเกือบเกือบสี่ไร่นะครับท่านผู้ชมครับ สามจุดแปด ล้านนะครับ นี่ครับถนนหน้าแปลงนะครับ แหล่งน้ำสมบูรณ์นะครับ เพื่อนบ้านก็หลายหลังนะครับ นี่ครับ บ้านครับ ดูโคนต้นทุเรียนนะครับ ต้นใหญ่ น่าจะเกินเจ็ดปีนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ มีแหล่งน้ำแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับ อยู่เยอะเลยนะครับ นี่ครับทางเข้านะครับ บรรยากาศดีๆนะครับท่านผู้ชมครับ ใครอยากมีบ้านสวนนะครับ ไว้พักผ่อนหย่อนใจ บ้านสวนทุเรียนอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไว้ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ เติมแบตให้ชีวิตนะครับ เติมออกซิเจนให้ปอดนะครับ สำหรับท่านที่อยู่กรุงเทพหรือปริมณฑลนะครับ ลุยกับฝุ่น พี เอ็ม มาแล้วนะครับ ก็ไป ชำระปอดกันได้นะครับ หรือใครอยู่ในพื้นที่นะครับ อยากมีสวนเพิ่มเติม แอดมินก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ นี่ครับ ต้นสวยนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมก่อนแล้วค่อยไปดูสถานที่จริงนะครับ อสอบถามได้นะครับ ต่อรองราคากันได้ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม